บายบาย ไปอยู่กับปานีโบนะ
อันนี้คืออะไรตัวนี้
เนี่ย ก็อ่านดิท่านท่านเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอ่าน
เป็นได้แค่พี่น้อง
เป็นได้แค่พี่น้อง
แล้วดูทรงผมมันดูเซ็กซี่เหมือนกันนะเอาจริงเซ็กซี่นะเหมือนเหมือนเพิ่งสระผมมา แล้วไม่ได้เซ็ตแต่ว่าแต่ตาเครียดอยู่แล้วก็เป็นได้แค่พี่น้องเนี่ย
ใช่
มันดูแบบโอ้
มันเจ็บ
เศร้าเหมือนกัน
มันเจ็บปวดท่านมัน
เออ
แหละ
เชี่ย
โอ้ยอะไรกันวะน่ะ
เฮ้ย
อุ้ย นี่ไงไม่แล้วสวยขึ้นด้วยนะคนเนี้ย
อย่ามาแทงกันหน้าสภาครับ
ไปเร็ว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  ไปไหนพี่นะคอน ป้าไปอยู่กับป้าไม่ลูกไอ้แกเรียกเจอดิ
ที่เดิมเลยแล้วกัน
บายบาย ไปอยู่กับป้าในโบนะ
A few moments later.
อ่ะรอดแล้ว
สิบห้า
เอาไอ้ฟิกกี้ใช่ป่ะ มันจะจะไม่มันไม่รู้เป็นลุง
ไม่สิบติดจับอุ้มไม่ได้เฉย
เอาเอาเอา ไอ้ฟิกเอา
แบบมันนี่ป่ะ
ไอ้ฟิก
ได้อยู่ในน้ำอ่ะตอนนี้ปลาตายแล้วรอเขาขึ้นไปเก็บเลย
โอ้ยไอ้ฟิกกี้
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ อ๋อหนูไอรีนสวัสดีจ้า
มีข้าวเหนียว
เอ้าไอรีนเหรอโอ้โห
เอ้าก็บอกทัก
เหมือนกันสวัสดีครับ
ใช่หนูเองแล้วลุงเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้วูบไปวูบไป
ทำไมไอรีนแต่งตัวจีนเหมือนจะไปงานศพเลย
นี่ ดิคุยเรื่องท่านเกิกหน่อยไหนๆก็ไหนไหนๆแล้วนี่ดูชุดลุงนี่ลุงยอมแพ้แล้ว
จ้ะ
ไม่สู้แล้ว ไม่เอาแล้ว
ไม่แล้วทำไมอยู่ๆลุงไปบอกรักพี่เนีย
ไม่ได้บอกรักแบบนั้นมันรักแบบเพื่อน
เขาบอกว่าบอกรัก
ก็บอกรักแต่แบบเขาจะแบบคือความหมายลุงคือบอกรักแบบเพื่อน ไม่ได้บอกรักแบบแฟน ไม่ได้บอกรักแบบผัวแบบเมียกัน ได้ก็นี่ไงสุดท้ายนี่ไง ก็ถึงบอกว่า เออ ไม่เอาเพื่อนก็ได้เป็นเนี่ยพี่น้องนี่
เขาเขาเขามีชื่อที่เป็นแบบชื่อเดือน
ไม่เอาเพื่อนเป็นแค่พี่น้อง
เอาเป็นว่า ผู้ชายคนนั้นฉันให้เธอ นัด
ให้หนูทำไมเขาเป็นของหนูอยู่
เออว่ะเขาเป็นของเองอยู่แล้ว
ถ้าลุงลุง
ใช่พูดอีกก็ถูก
พูดแปลกๆอีกแล้วนะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนี่ไงก็ดูดิ
ไม่เอาแล้วแต่คือก่อนหน้านี้คือจะเอาว่างั้น
ไม่ได้จะเอา ก็หมายถึงแบบ เออไม่แบบแบบอะไรไม่รักแบบเพื่อนก็ได้
ไม่รักแบบเพื่อนก็ได้
ใช่
แล้วจะรักแบบไหน
ก็ไม่รักไง ไม่รักแบบเพื่อนแล้ว แบบเฉยๆเลย ไม่ชอบด้วย แบบเฉยๆรู้สึกเฉยๆโอเคไหม
รู้สึกเฉยๆแล้วทำไมตรงตรงสภาให้เขาอุ้มอ่ะ จะให้เขาอุ้มคือ
อันนั้นมันก้อนก้อนนะไง ก้อนหน้าคือ คือเรื่องของเรื่องอ่ะก็เห็นอะไรวะ ความอบอุ่นอ่ะ ก็อย่างที่ลุงบอกไง ลุงขาดความอบอุ่น แล้วก็ไอ้หมูแฮม อุ้มอะไรวะพ่อตัดอุ้มหมูแฮมจาคอบอุ้มใจรักพอลุงเห็นลุงก็รู้สึกว่า เออ ลุงอยากได้ความอบอุ่น
พี่สิงโตก็อยู่ตรงนั้น
ก็อุ้มไอลาดาอยู่
คุณครับ
แล้วแล้วมันก็เหลือท่านเกลิกกระชั่นไง
เรียบร้อย
ก็ก็ก็ไม่ต้องอุ้มก็ได้ไหม
อ่ะ ก็เขาเป็นคู่เขาเป็นคู่กันทุกคนเลยอะเขาจะเขาอุ้มกันหมดเลย
แล้ว ลุงจะมาคู่กับพี่เนียเหรอ
ไม่ก็แค่แบบสักประเดี่ยวไงสักประเดี่ยว ไม่ใช่แบบว่าอุ้มเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ แต่หมายถึงว่า เออ เพื่อแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแบบคนในครอบครัวไอ้คนในแก๊งทำอะไรเหมือนกัน ก็อยากทำเหมือนกันไง
ไม่ลุงก็พี่เนียโทรมาฟ้อง
ก็นั่นแหละก็งงเนี่ยโอ้โหเอะอะเอะอะก็ฟ้องอะไรเนี่ย
เขารู้สึก
เอาเป็นว่าไม่ยุ่ง
รู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า
เอาเป็นว่าไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว โอเคไหมไม่ยุ่งแล้ว
โอเค
ได้เลย
ก็ถ้ามันมีมาอีกก็
ไม่มีไม่มี ไม่มี
แน่ใจ
ไม่มี
สาบาน
ด้วยคำพูดลูกเสือเลย
อ่ะจดโน้ตไว้ให้ได้ไอรีน
คำไหนคำนั้น คน
หนูอัดคลิปเสียงนี้ไว้อยู่นะ
ใช่ คนอย่างตาช่ำไม่ใช่คนปิ้นป้อน สบายใจได้ไอรีนคำไหนคำนั้น โอเคไหม
โอเค
อ่าโอเค
ตามนั้น
หมอเทเก้ให้แล้ว
ไหนแต่ลุงอะลุงบอกลุงไม่ใช่คนปิ้นป้อนเมื่อกี้ฉันโทรหาลุงลุงบอกว่าไปทำหมูแต่ฉันหาลุงไม่เจอเนี่ยลุงไม่ปิ้นป้อน
ก็จะไปทำหมูเสร็จแล้วก็เจอสภาไงก็จะบอกท่านเกลิกกับท่านท่านกระบองเพชรว่าเออไปก้อนนะเดี๋ยวฉันไปทำหมูก้อน
อ๋อ
ใช่แล้วจู่ๆก็โดนชวกหลังเนี่ยก็งงอยู่แล้วก็จู่ๆเนี่ยก็มาฟื้นโรงพยาบาลนี่แหละ
ไม่แต่ฉันงงทำไมลุงไปทำผมยาวเหมือนผู้หญิงคืออะไรเนี่ย
ผมยาวอะไรฉัน
อันนี้ก็จริง
ฉันไม่ได้เซ็ตผม
มาให้ปกติลุงเปิดข้างนี่ที่เปิดข้างลุงก็หายไปแล้วเนี่ย
ทำไมอยู่ๆไว้ผมยาว
ก็บอกก็บอกว่าไม่ได้เซ็ตถ้าผมมันเซ็ตมันก็
ไอ้คำว่าเป็นได้แค่พี่น้องมันดูแบบ
เอ้า
เศร้าๆอ่ะแบบ
ก็เป็นที่
เป็นได้แค่พี่น้องเองเหรออะไร
อ่ะสรุปเองจะให้เองจะให้เป็นอะไรเองจะให้เป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วไง ก็พี่น้องไงก็พี่น้องในแก๊งไง
ก็เป็นเพื่อนก็เป็นได้แต่ลุงอะแปลกๆไงลุงไปบอกรักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หมอคะ
เอ้าอ่ะแบบนครลุงรักเองรักแบบน้องชาย
หมอ หมอ หมอ
นะเนี่ย
ไม่แต่พี่เนี่ยเขารู้สึกไม่ดีไม่
เนี่ย
ไม่งั้นเขาจะโทรมาบอกหนูเหรอว่าแบบลุงโทรมาบอกรักอะ
ใครขายบัตรจิ้มได้ไหมครับ
จ้าจ้าอ่ะไปไป
โอเคครับ
เจอกันพี่แกงเจอกันไลฟอด
เจอกันครับ
เจอกันครับ
กูโดน เอะไรเอาเป็นว่าไม่มีไม่มีแล้วไม่มีไม่มีคำไหนคำนั้น
ไม่มีคำไหนคำนั้น
ก็ไม่มีไงไม่ไม่ยุ่งไม่อะไรเลยเอาจะไม่วุ่นวายเลยโอเคเปล่า
ก็คุยได้ไม่ได้ห้ามว่าไม่คุย
ไม่เพื่อความสบายใจของเองไงลุงก็แคร์ความรู้สึกเองไง
ก็คือหนูอ่ะตอนแรกหนูไม่ได้อะไรเลยไง
เออ
จนพี่เนี่ยโทรมาบอกไง
ก็นั่นแหละก็ฉันก็งงไงทำไมฉันเขาเขาไม่ชอบทำไมเขาไม่เคลียร์กับฉันตรงๆทำไมเขาต้องฟ้องเองไง เก็ตปะ
ก็เกต
เออทำไมต้องฟ้องเองไงแค่นั้นเองถามว่าฉันมีอะไรไปสู้เขาฉันไม่มีเขามีทั้งไม้กอล์ฟมีมีดมีป้าฉลามมีนู่นมีนี่ แค่เขาแทงฉันทิ้งฉันก็ตายแล้ว ฉันเอาอะไรไปสู้เขาล่ะถูกปะ
ก็ถูก
เออ
เฮ้ย
แค่ตัวเขาคนเดียวฉันก็สู้ไม่ได้แล้ว
ไม่อยากแมวแบบนี้เว้ย
อือหือ
นั่นแหละ
แล้วแล้วแบบไปทำเสียงหวานๆใส่เขาหรือเปล่า
ฉันแค่ใช้เสียงสองแค่นั้นเอง
แล้วทำไมต้องใช้เสียงสองทำไมไม่ใช้เสียงปกติ
ก็ก็ ก็เดี๋ยวไม่ใช้แล้วไงก็เดี๋ยวไม่ใช้ก็คืออย่างที่บอกอ่ะแค่มันรู้สึกดี ก่อนหน้ามันรู้สึกดี
แค่มันรู้สึกดี
เอาใหม่ก็ก่อนหน้าไงก่อนหน้าก็คือรู้สึกดีแค่นั้นเอง
เอาแล้วถ้าตอนนี้อยู่อยู่ด้วยเราก็รู้สึกดีหรือเปล่า
เฉยๆแล้วเฉยๆแล้วนี่ไงแต่งไม่งั้นจะแต่งตัวแบบนี้เหรอเนี่ยดูดิ เนี่ยคือไม่เอาอะไรแล้วจบพอกันทีโอเคเปล่า
โอเค โอเคพอกันที
ใช่ สบายใจได้ไอรีน <laughs> เนี่ยถ่ายรูปเลยเนี่ยเนี่ยเลยถ่ายไปเลยเนี่ย
ถ่ายไปไหนอะ
ไม่รู้อ้าวเห็นจับโทรศัพท์ด้วยจะถ่ายรูปเนี่ยยืนให้ถ่ายเลย
ข้อความมาเฉย
โอ้
ๆไปไป
ลุงยังไงลุงเป็นมิตรกับเองดีกว่ายังไงลุง
ก็เป็นมิตรอ้าวโอเคเป็นมิตรกับหนูหนูก็เป็นเด็กดีของลุงเหมือนเดิม
ใช่ หรือแบบพอแล้วดีกว่า จะตอรี่มา พอแล้วพอแล้ว
ไม่ลุงเป็นอะไรอ่ะมันเหมือนลุงรู้สึก
ไม่อ่ะเนี่ยลุงผมสีแดงๆทำไมลุงไม่ชอบพี่สิงโตบ้างอ่ะ
โอ้โห ติดติดไก่แม่วัวขนาดนั้น
เอาแบบเอ้าพี่เนี่ยเขาก็อยู่กับหนูหรือเปล่า
โอ้โห
แบบคุยเปิดใจเลยทำไมถึงชอบอ่ะ
ก็ชอบแบบเพื่อน
แบบเพื่อนแล้วทำไมต้องเสียงสองใส่เพื่อนเขาไม่เสียงสองใส่กัน
ก็บอกว่ารู้สึกดีก็แค่รู้สึกดีไงรู้สึกดี friend zone อะรู้จัก friend zone ปะ
friend zone อะพี่นคร friend zone
อะ friend zone เนี่ยเนี่ยก็เหมือน friend zone
zone นะ
friend zone นี่มันคือแอบรักเพื่อนนะ
ใช่มันเป็นคำไว้แบบเหมือนแบบคนชอบกันแต่แบบให้กันได้แค่เพื่อนนะลุง
โอ้ไม่ใช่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 
friend ลุงไม่เคยได้กินหรอ friend zone ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนนะ
เออเคยดูหรือเปล่า
เคยดู
นี่หนูเปิดใจนะแบบสุดๆเลยนะ
อันเนี้ยไม่เอาเป็นว่าไม่ต้องเปิดใจเอาเป็นว่าไม่ยุ่งแล้วอันนี้อันนี้เลยพูดจริงๆเลยไม่ยุ่งไม่ยุ่งจริงๆไม่ยุ่งคำไหนคำนั้น ลุงไม่ใช่คนปิ้นป้อนโกหกต่อสตรอเบอรี่เลยขนาดนั้น ถ้ารู้จักกันมาฉันคือไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่งไม่ทำก็คือไม่ทำ เนี่ยน้ำเสียงฉันโคตรจริงจังเลยเนี่ยจริงจัง
อ่าตอนนี้มันจริงจังไงตอนนี้มันจริงจัง
เออตอนหน้าก็จริงจัง ถ้าเขามาเล่นกับฉันเดี๋ยวเขาฉันจะปฏิเสธเลยโอเคป่ะ
เอ้าเขาเล่นด้วยเหรอ
อ่ะไม่สมมุติสมมุติสมมุติไง
ไม่ก็คือก่อนหน้านี้คือเขาก็เล่นด้วย
ไม่เล่นไม่เล่นเขาไม่เล่นฉันเล่นคนเดียวฉันลุกคนเดียวก็คือลุกลุกในที่นี้ไม่ได้ลุกแบบจีบนะแต่ลุกแบบประมาณว่าแบบ ก็เอาก็แบบอยู่ด้วยแล้วมันก็อบอุ่นอ่ะเออก็เหมือนที่ฉันพูดวันที่สุขุมวิทอ่ะ
เลยรู้สึกเนี้ย
ก็อยากเป็นลูกไง นั่นแหละเอาเป็นลูกไม่ได้เอาก็พยายามหาเอาเป็นลูกไม่ได้เป็นพ่อก็ไม่ได้ เป็น
อ๋อทำไมอ่ะเป็นพ่อไม่ได้หรอลองถามเขาหรือยัง
โอ้ไม่เอาไม่เอาเขาไม่เอาหรอก โอ้โหเขาไอ้นี่เป็นทรพีตายแทงแทงฉันทุกวัน
ลูกทรพีเหรอ
ใช่
คุณอาคุณน้าอะ
อา แต่ประเด็นคนแล้วนามสกุลอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเพื่อนดีกว่านั่นแหละแต่นั่นแหละเอาเป็นว่า
อันเดี๋ยวนะแล้วทำไมคือทำไมถึงต้องอยากนามสกุลจีจีอะ
ก็อยากเป็นลูก เป้าหมายอยากเป็นลูกเลย อยากเป็นลูกหนูกับลูกท่านเกิก
หนูอะไม่ได้นามสกุลจีจีถ้าอยากได้จีจีก็ไปขอเขาเอง
โอ้โหขอแค่เพื่อนยังให้ไม่ได้ให้ขอเป็นลูกเขาจะคงจะรับ
เพื่อนเพื่อนเขาให้ได้หรือเปล่าให้ได้อยู่แล้ว
ก็แค่แบบ
แต่ลุงแค่เป็นเพื่อนที่ไปบอกรักเขาเก็ตหรือเปล่า
อ้าวลุงไม่ได้บอกรัก ลุงเป็นคนพูดไม่เก่งแต่แต่ก่อนหน้าลุงแค่แบบลุงเป็นคนเน้นการกระทำ
ลุง อ่ะการกระทำลุงทำยังไงอะ
ก็ถามอ่ะสมมติเจอหน้าท่านเกิกเนี่ยเจอนครลุงก็อ่ะเฮ้ย
เอาแบบ
กอด
เอาให้เหมือนเลย
กอดหนึ่งทีใช่ก็กอดหนึ่งที
กอดหนึ่งที
ใช่
อ่ะแล้วเวลาลุงเจอพี่ตั๊ดอ่ะ
ก็เคารพเคารพปฏิจาท่านตัดก็ท่านตัดเขาเป็นหัวหน้าลุง
ก็คืออาเป็นเพื่อนถึงต้องกอดนี้
อย่างคนอื่นในแก๊งถามว่าสนิทไหมก็ก็สนิทแต่ไม่ได้สนิทเท่าท่านเกิกไง get feel ป่ะ
get เข้าใจ
ประมาณนั้น นั่นแหละเอาเป็นว่าที่ตรงนั้นมันมีแต่หนู ต่อให้ลุงจะสวยเลิศเลอประเสริฐสี่หรือลุงจะไปแปลงเพศอะไรยังไงลุงก็ไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้หรอก
ลุง
ว่า
ลุงคิดที่จะแปลงเพศ
ก็เคยคิดแล้วไงสุดท้ายฉันได้เข้าแก๊งไหมล่ะดาวยั่วก็ไม่รับฉันไง
ก็ลุงก็ลุงไม่แบบ แสดงความมั่นใจให้ดาวยั่ว
อ้าว อะไรอ่ะคู่เนี้ย
เอ้าอะไรกันเนี่ย
อุบัติเหตุเอาป้าสัมเหรอมาเดี๋ยวมารอแป๊บ
ขายซอสพริกเหรอ
หมูแพนด้า
เอาบอส
เดี๋ยวก็โดนมันแทง
เวรกรรม
ช่วยนะ
เสียงมันคล้ายกัน
รีโอ้โหคล้ายตรงไหนวะ
ไม่รู้
รีรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่รีแป๊บ
ได้ได้
นั่นแหละหนูไอรีน
ลุงกินข้าวกินข้าวเดี๋ยวลืม
ขอบใจขอบใจรู้ว่าหิวอีก นั่นแหละสบายใจได้ไม่มีอะไรแล้ว นอนหลับฝันดีได้แล้วหนูไอรีน
นอนหลับฝันดีอืมคงนั้น
ได้ไม่มีแล้วไม่มีเรื่องแล้วไม่มีเรื่องให้กวนใจแล้ว จบแล้ว story ความรักของตาช่ำ เปลี่ยนเป็นหกโมงเย็นอ๋อ
ฮะ ว่า
นั่นไงรับอีก
อยู่
จ้าท่านกระบองเพชร
ท ทำอะไรอ่ะ
โดนโดนแทงโดนแทงอ่ะแล้วก็ตะโพมาหน้าโรงพยาบาลใช่จ้ะ
ให้ไปช่วยไหม
เออ ช่วยมารับไปเอารถตรงหน้าสบายหน่อยจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเอารถไปให้ล็อกไว้เปล่า
ไม่รู้เลยจำไม่ได้จ้ะก็
เขาวนลูปเหรอ
วนลูปวนลูป
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยโอเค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 
แต่เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วจ้ะนะจะไม่เป็นไรแล้วตอนนี้
เคลียร์แล้วนะ
ใช่ตอนนี้ฉันคุยกับหน่วยลินอยู่จ้ะ
โอเคโอเคได้เดี๋ยวเจอหน้าโรงพยาบาลเลย
ได้จ้ะ
โอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
ป้าสั่งทำอะไรกับป้าหนู
เอาอีกแกโอ้คุยกับแม่เอง
ขายผมอะไร
คุยคุยกับแม่เองกับยี่สิบนาทีที่ฉันต้องมา replay ไม่เหรอเนี่ย
ต้องปล่อยผมยาวสยายอะไรขนาดนี้
ไม่ได้เซ็ตไม่ได้เซ็ต
ไม่ได้เซ็ตเลยมาสยายผมชัด
ๆไม่ได้เซ็ต
ฮะมาไว้ผมยาวค่ะมา
เขาบอกว่าที่เขาบอกรักป้าเขาบอกรักแบบเพื่อน
แปลกๆเราต้องให้ป้าหนูอุ้ม
เขาบอกว่า
แล้วเขายังไม่ได้อุ้มไง
คนอื่นเขาอุ้มกันหมดเลย
เกี่ยวอะไร
กูจะได้นอนไหมเนี่ย
ใครอยาก